สวัสดีครับ ผมพิทักษ์พงษ์พุทธรักษานะครับ วันนี้ผมจะพาชมนะครับ Toyota FORTUNER โฉมใหม่นะครับ เป็น FORTUNER Legender นะครับโฉมใหม่คันนี้นะครับ คันนี้มีให้เลือกทั้งรุ่น สองพันสี่ และ สองพันแปด นะครับ มีทั้งขับ สอง และขับ สี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพาชมดูว่าคันนี้นะครับ ได้อะไรพิเศษจากรุ่นปกติบ้างนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดตัวรถเลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดเลยก็คือไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีให้ถึง สอง ดวงเลย แล้วก็ไฟทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนกันชนหน้าของเราเนี่ยและกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ดีไซน์ได้อย่างลงตัวทุกมิติครับ อ่า Legender คันนี้นะครับ จะเป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ จะให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับ ดูหรูหรา มีระดับมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของล้อแม็ก จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ สี two-tone ดีไซน์ใหม่นะครับ ดูสวยและดูสะดุดตามากยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ อย่างแรกที่สะดุดตาคือไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ที่ให้ความสวยงามและความสว่างชัดเจนแม้แต่ในเวลากลางคืนนะครับ ส่วนประตูท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ครับ ภายในจะดูกว้างขวางนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับ เบาะสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระนะครับ สบายทุกการใช้งานนะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของภายใน Legender คันนี้ครับ ว่าได้อะไรมาใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ เป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีแดงนะครับ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ มาดูในส่วนของมาตรวัดเรืองแสงนะครับ เป็นจอแสดงข้อมูลขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ แสดงรายละเอียดการขับขี่ได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนหน้าจอสัมผัสนะครับ ได้มาเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ เชื่อม เชื่อมต่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็สามารถมีกล้องมองรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ พอแล้วเว้ย ครับสำหรับใครที่สนใจ Toyota Fortuner โฉมใหม่คันนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ แนะนำก็คือดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้การขยายการประกันนะครับจาก สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเป็น ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับและ สุดท้ายนะครับใครที่สนใจสามารถมาชมรถตัวจริงนะครับหรือมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าลิ้นกิจนะครับสาขาบึงนารางนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ